สวัสดีค่ะสำหรับการให้ยาของผู้สูงอายุนะคะ หลาย ๆ ท่านก็จะมีโรคประจำตัว แล้วก็มียาจำนวนมาก ทั้งเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ เวลากินก็ไม่ตรงกัน มีสี่มื้อบ้างสามมื้อบ้างจำนวนเม็ดยาเนี่ยมันอาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับผู้สูงอายุหลาย ๆ ท่าน ลักษณะเม็ดยาที่ใหญ่เกินไป ปัญหาของผู้สูงอายุที่มีปัญหาการกลืน กลืนยาก และก็สำคัญก็คือการหลงลืมการให้ยา เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ดูแลจะต้องมีความใส่ใจเป็นอย่างมาก ๆ นะคะ ของผู้สูงอายุในแต่ละท่าน แล้วเราจะทำยังไงคะคุณลุง คุณพ่อ คุณแม่ อากงอาม่า จะได้รับยาตามแผนการรักษาของคุณหมอ ยาที่ถูกต้องก็คือเราให้ถูกคนนะคะ ถูกเวลา ถูกลักษณะของการให้ ผู้สูงอายุบางราย รับประทานยาอาหารทางปากเองไม่ได้ ต้องให้อาหารทางสายยาง ประเด็นคือหนึ่งเนี่ยจัดยาให้ถูกต้อง อันที่สองต้องมีความใส่ใจเป็นอย่างมาก จัดน้ำให้ จัดยาใส่แก้วยาให้ แล้วก็รอจนท่านทานเสร็จ วงเล็บเลยนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่มีจิตเวชเราจะต้องรอดูเลยค่ะ ว่าไม่แอบทิ้ง ไม่แอบอม ไม่แอบคายออก แทบว่าต้องแลบลิ้นออกมาให้ดูกันทีเดียวทั้งบนลิ้นล่างลิ้นเลยนะคะสำหรับผู้สูงอายุในกลุ่มนั้นๆ ส่วนผู้สูงอายุที่ต้องมีการให้ยาทางสายยาง นอกจากมาตรฐานในการให้อาหารยาและน้ำทางสายยางแล้วเนี่ยก็ต้องมีความจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ ว่ายาบางตัวเนี่ยมันต้องไม่บดหรือบดได้ หรือให้พร้อมนมได้ ผู้ดูแลทั่วๆไปเนี่ยจะต้องมีความรู้เพื่อจะให้ผู้สูงอายุที่เราดูแลมีความปลอดภัย จากการได้รับอาหารน้ำและยาอย่างถูกต้องค่ะ
ถ้าชอบกิจกรรมของทาง The Parents นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามด้วยนะครับ